พุทธเจ้าไม่รับเงินทองทางตรงและทางอ้อมใช่ไหมครับ ผ่านไวยาวัจกรก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ได้สิแล้วไม่งั้นมันจะมีไวยาวัจกรไว้ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ตัวท่านรับเองแม้แต่ไวยาวัจกรนั้นทรัพย์นั้นก็ไม่ใช่ของพระ แต่ให้ไวยาวัจกรคนนั้นเก็บเงิน เพื่อทำกิจแทนพระ พระหน้าที่รับทราบยอด แต่ยินดีในทองเงินนั้นไม่ได้เพราะไม่ใช่ทรัพย์ของตน ศาสนาหรือคนที่ไม่มีศาสนามาปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์คิดว่ายังไงดีครับ ก็ดี
ฟังแล้วว่าไหน
ถ้าแม้ จะเหลือพระดีองค์เดียวเราก็ยังศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอน ถูกต้อง ถ้าเราเผลอยื่นธนบัตรจะบาปไหม ยื่นธนบัตรคืออะไรกูไม่เข้าใจ วันนี้ราชภัฏการสนุกมากเลยค่ะ สาธุ พระที่ช่วยพ่อแม่ผิดไหมครับไม่ผิด แฟนเก่าให้เราทำแท้งตอนนี้เขามาคุย เหมือนไม่อยาก เหมือนไม่อะไรให้เกิดขึ้น แค้นเรามากแต่ไม่อยากสร้างกรรมต่อทำไงดีคะก็ไม่ต้องสร้างไง มึงรู้แล้วว่าไม่อยากสร้างกรรมก็หยุดแค่นั้นเองหยุดเลยทำไมมึงไม่หยุดล่ะ ก็แค่หยุดแต่ก็จบแล้ว พระถอนเงินตัวเองไปซื้อของกินเองได้ไหมครับไม่ได้จ้ะ แล้วถ้าเราบวชได้เอาตังไปฝากพ่อแม่ล่ะครับ มึงไม่เข้าใจที่กูพูดตรงไหนวะกูไม่เข้าใจอ่ะ กูพูดว่าอะไรถ้ารับเงินรับทองยินดีในทองเงินไม่ได้ แล้วมึงจะมีเงินที่ไหนไปให้พ่อให้แม่ ไหนตอบกูดิ มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย มันผิดตั้งแต่ต้นถ้ามันผิดตั้งแต่ต้นหมายความว่าที่เหลือผิดหมด พระไม่มีเงินไม่มีทองของตนเองอะ ถ้ารับมาเท่ากับว่าอาบัตินิสักคียปาจิตตี เงินนั้นเป็นนิสักคี ตัวพระต้องอาบัติปาจิตตีต้องสละทิ้งทรัพย์นั้นท่ามกลางสงฆ์ ถ้าไม่ยอมสละก็ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตีไปตลอดปลงอาบัติไม่ตก มึงไม่เข้าใจตรงไหนวะ ยกเว้นเงินนั้นเป็นไวยาวัจกร เก็บไว้ให้ แล้วจะชี้เอาเงินนั้นไปบอกว่าเอาไปบอกเอาไปแบ่งกระปันโยมพ่อโยมแม่นั่นเป็นเรื่องของมึงเป็นเรื่องของพระกับไวยาวัจกร อันนั้นสามารถทำได้เพราะอะไรมันไม่ได้เงินเราแต่แรก หรือใครเราว่าที่เขาถวายเงินให้ไม่ใช่ถวายแก่พระแต่แจ้งยอดแก่พระอย่างดูแลพระ ถ้าเขามีเจตจำนงพระคุณเจ้าเงินจำนวนนี้ฝากไว้ดูแลพ่อโยมพ่อโยมแม่ของพระคุณเจ้าได้ ท่านจะชี้แจงยังก็ได้ท่านจะใช้เงินจำนวนนี้ยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านจะจัดการบริหาร ถ้าเขาปวารณาไว้แบบนี้ไม่ผิดอะไรเลยที่จะเอาไปให้เพราะอะไรมันไม่ใช่เงินของพระ แต่พระมีหน้าที่ในการจัดแจงจัดการทุกอย่างได้ ชี้ได้ เพราะฆราวาสญาติโยมเขาถวายไว้มีเจตจำนงเจตนาชัดเจน อาจารย์ครับแม่ผมกำลังจะเสีย ผมควรทำยังไงดีครับพิจารณาไปตามความเป็นจริง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกคนเดินสู่ความตายมึงก็ตายแม่ก็ตายทุกคนตาย ตายหมดทุกคน อยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง โอเคนะ ตกนักธรรมอย่ามาพูดกูเห็นมึงเนี่ยมาพูดว่ากูตกนักธรรมตลอดเลยอ่ะ มึงไปเอามาจากไหนว่ากูตกนักธรรมวะกูอยากรู้มากเลยกูจบนักธรรมตรี มึงไปเอามาจากไหนอ่ะ ว่ากูตกอ่ะ กูไม่เคยสอบตกนักธรรม กูสอบผ่าน และกูบวชพรรษาเดียว กูก็จบแค่นักธรรมตรีถ้ากูบวช2 พรรษากูจะจบนักธรรมโทถ้ากูบวช3 พรรษากูจะจบนักธรรมเอก มึงจะบอกว่ากูตกนักธรรมได้ยังไงในเมื่อกูไม่เคยตกและกูจบนักธรรมตรี กูเห็นมึงเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าอีกครั้งเดียวกูเปรี้ยว ถาวร เพราะมึงใส่ลายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริง เด็กประถมก็สอบนักธรรมผ่านนักธรรมที่มึงเรียนในโรงเรียนกับนักธรรมที่พระเรียนมันคนละนักธรรม โง่ก็อยู่เฉยๆไม่ต้องพูด เป็นพระออกกิจนิมนต์ได้รับซองมา10,000พระต้องทำอย่างไรกับเงินนั้นคะพระรับเงินไม่ได้ ต้องชี้ไปที่ไวยาวัจกร จะให้เงินเอาไปไว้กับไวยาวัจกรไม่ใช่เอามาไว้กับพระ แต่แจ้งยอดกับพระได้แต่เงินต้องไว้กับไวยาวัจกรถ้ารับเองสละท่ามกลางสงฆ์ใช้ไม่ได้ อย่างนั้นเวลาอาจารย์บวชก็เอาใส่ ย่ามมาจามไม่ได้ใช่ไหมใช่สิจะมาใส่ได้ยังไงก็พระรับไม่ได้ แสดงว่าเราถวายซองพระในงานศพทุกคืนพระต้องอาบัติทุกคืนถูกต้องจ้ะ เห็นพระรับตลอดก็เขาไม่รักษาพระวินัยไงก็กูพูดอยู่นี่ไงไม่ยอมรักษาตามพระวินัย อาจารย์เคยรับบัพติศมาแล้วไม่ใช่เหรอครับก็ใช่ไงแล้วทำไมอ่ะ ยังไง มึงจะพูดอะไรล่ะก็พูดมาเลยกูรับแล้วทำไม กูเคยรับบัพติศมาแล้วทำไม พระอุ้มผู้หญิงบาดเจ็บไปโรงพยาบาลได้ไหมได้ถ้าไม่มีใจกำหนัดได้หมดแหละ แบบนี้พระก็ไม่ควรมีบัญชีธนาคารใช่ไหมใช่ก็ไม่ควรมีไง มีทำไมล่ะในเมื่อรับเงินรับทองไม่ได้ แล้วพระเยซูจะว่ายังไงครับทีนี้เอาแล้วกูจะรู้กับพระเยซูไหมล่ะ ใครล่ะพระเยซูกูยังไม่รู้จักด้วยซ้ำอยู่ตรงไหนล่ะทุกวันนี้อยู่ไหนล่ะพระเยซูอ่ะ กูไม่เคยคุยกับเขานะ กูก็เลยไม่รู้ว่าเขาว่ายังไงถ้ากูเคยนั่งกินกาแฟกับเขากูก็จะตอบได้ว่าเอ้ยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง พระเยซูจ้าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับกูเนี่ยตอนเนี้ย ถ้ากูได้มีโอกาสนั่งคุยจิบกาแฟกันกูจะรู้ได้ไงอันนี้กูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามพระเยซูไงแต่กูตอบไม่ได้นะเพราะกูไม่รู้ว่าความคิดของพระเยซูคืออะไร ก็เมื่อมึงตั้งคำถามว่าแล้วพระเยซูจะว่ายังไงกูไม่รู้เพราะกูไม่ได้คุย ถ้ากูได้คุยกูก็จะรู้มึงได้คุยไหมล่ะถ้าได้คุยบอกกูด้วยกูจะได้รู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับกู บัพติศมาที่มันถามเมื่อกี้นี่เดี๋ยวพวกมึงจะงงว่าคืออะไร บัพติศมาเนี่ยมันเป็นการรับเชื่อ คนที่มีศรัทธาในพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยเขาจะให้รับความเชื่อ ว่าเราเปรียบเหมือนคนเกิดใหม่ ด้วยการให้ลงไปในบ่อน้ำ แล้วก็จะมีศิษยาภิบาล เอามึงเนี่ยกดหัวลงไปในน้ำ แล้วก็ขึ้นมาใหม่กดลงไปอีกแล้วก็ขึ้นมาใหม่กดมาอีกแล้วก็ขึ้นมาใหม่3 ครั้ง เป็นเหมือนการที่ มึงเนี่ยตายแล้วเกิดใหม่ คือเอาตัวมึงจุ่มลงไปในน้ำเพื่อเป็นการชำระ แล้วโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเรียกว่าการที่มึงเนี่ยเกิดใหม่เกิดในพระเยซูเจ้า ถ้าคริสต์คาทอลิกเขาเรียกว่าศีลจุ่มถ้าคริสต์โปรเตสแตนต์เขาจะเรียกว่าบัพติศมาจริงๆมันบัพติศมาทั้งคู่นั่นแหละ เป็นเหมือนการเกิดใหม่อ่ะ ทิ้งตัวเก่าเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการรับเชื่อต่อพระเจ้า เนี่ยเรียกว่าบัพติศมา กูรู้จริงไหมล่ะ มึงอย่านะ กูอยู่คุกคีมา7 ปีทำไมกูจะไม่รู้ กูทำมาทุกอย่างกูสุดมาทุกด้าน ผมเป็นเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขเวลามีโรคไข้เลือดออก ผมก็ต้องพ่นยาฆ่ายุง ผมหลีกเลี่ยงหน้าที่ไม่ได้แก้ยังไงดีครับ ก็รับผลของการกระทำไปสร้างกุศลที่มันหนักกว่าไว้เยอะๆเจริญอานาปานสติเจริญเมตตารักษาศีลข้ออื่นไว้เยอะๆ สำหรับความคิดผมเชื่อว่าพระเจ้าแล้วมีความสุขครับก็ดีแล้วมึงก็มีความสุขไป มึงเชื่อพระเจ้าแล้วมีความสุขเป็นเรื่องดี กูไม่ได้ว่าอะไรเลยคำสอนของพระเจ้าเป็นเรื่องดีทำให้ชีวิตมึงมีความสุข ทำให้ชีวิตมึงเปลี่ยนทำให้มึงเป็นคนดีมากกว่าเดิมกูดีใจด้วยเลยนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่ไม่ใช่ทุกศาสนาจะสอนให้คนพ้นทุกข์ได้ที่กูเลือกนับถือพุทธเพราะศาสนาพุทธทำให้กูพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ทำให้กูพ้นทุกข์จริงๆได้ ไม่ใช่มานั่งวิ่งหาความสุขเพราะความสุขสุดท้ายก็ไหลสู่ความทุกข์ แต่วันนี้กูเข้าใจแล้วว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการไม่เกิด เพราะถ้าเกิดก็ยังแก่เจ็บตายนั่นคือเหตุผลที่กูเนี่ยมานับถือพุทธศาสนา กูก็มีความสุข ถ้ามึงมั่นใจมึงมีความสุขมึงก็ต่อไปแต่กูมั่นใจในสิ่งที่กูเชื่อในปัจจุบันไงว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กูมีความสุขมีสติสัมปชัญญะเป็นคนดีมากขึ้นกว่าเดิม ก็ด้วยหลักธรรมคำสอนของพระเจ้า ดังนั้นมึงจะมาเบียดเบียนให้กูไปเชื่อกลับไปเชื่อตามที่มึงพอใจไม่ได้เพราะนี่คือการตัดสินใจของตัวกู
你叫了，
จะบัพติศมาไม่บัพติศมาไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
我喜欢。
ประเด็นสำคัญคือในวันนี้กูพ้นทุกข์ได้ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดแก่กูได้จริง
我也是想
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่ง
哎，你好的
ที่ทำให้กูพ้นทุกข์ได้จริงและกำจัดภัยได้จริง
喂喂喂，你还在乱你没得东西哈。
สังโฆเมนาโถพระอริยสงฆ์อริยบุคคล เป็นผู้กำจัดภัยความเวร ภัยเวรความทุกข์จากของกูได้จริง กูจึงรับถือพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดอันเกษมเพราะกูเชื่อมั่นว่ากำจัดภัยเวรแห่งสังสารวัฏนี้ได้จริง ฮาคออะไรพวกนี้กูมีรายการ อัดเทปตอน10 โมงใช่ไหม10 โมงครึ่ง
โมง
10 โมง
10 โมง
อัดเทปตอน10 โมง TTP อะไรนะ
PPTV ช่อง 36
PPTV ช่อง36อัดเทปนะเดี๋ยวจะ on air ตอนไหนจะบอกอีกทีหนึ่ง รายการชื่อว่าอะไรนะ
Off the Record
Off the Record ก็เรื่องพระนี่แหละ อย่างอาจารย์ไม่ใส่เสื้อตัวอื่นบ้างเหรอครับ ไม่ใส่อะกูก็จะใส่อย่างนี้แหละแล้วเวลากูใส่เสื้อตัวอื่นทำไมไม่มาดูล่ะเสื้อยืดกูก็ใส่เสื้อโปโลกูก็ใส่ เวลากูอยู่บ้านไลฟ์สดทำไมไม่มาดูล่ะมึงจะได้เห็นไงว่ากูใส่เสื้อตัวหรือเปล่า
如果那就你手要勇敢，你有呀，
ซื้อย่ามสองใบเลยขอบคุณมากนะ เขาบอกว่าเราห้ามดูถูกคนสอนคำสอนของศาสนาอื่นๆมันไม่ได้ผิดหลักศาสนาแต่มันดูไม่ดีมันน่าเกลียดก็ถูกต้องแล้วใครไปดูถูกเหยียดหยามศาสนาอื่นล่ะ กูก็ไม่ได้ดูถูกศาสนาอื่นนี่ ธรรมมีกี่ระดับครับโสดาบันอะไรสักอย่างที่ผม ได้ยินมา ก็โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ กรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะกูเห็นมึงพิมพ์ซ้ำหลายรอบแล้วนะ ถ้ามึงพิมพ์อีกทีเดียวกูจะให้เขาปิดกั้นมึงนะ ตั้งสตินิดนึงกรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำ อีกทีเดียวกูจะให้เขาปิดกั้นมึง
นี่我把东西送来了。
ปิดกั้นคนชื่ออดุลโมหิต มันไม่ฟังไม่เอาดีกว่าไม่ปิดกั้นดีกว่า เต้วถาวร เพราะคนแบบนี้แก้ยากไม่ต้องให้มันเข้ามาอีกถาวรแอดมินจัดการด้วย สือสองเล่มของอาจารย์ต้องอ่านเล่มไหนก่อนอ่านเล่มไหนก็ได้จ้ะ ผมสั่งหมูแดดเดียววันที่13ตอนนี้ยังไม่ได้เลยกลัวหมูเน่าครับ โทษขนส่ง แล้วดูสถานะการส่งหรือยังว่าอยู่ตรงไหน เช็คดูซิ ถ้าไปติดอยู่กับขนส่งร้องเรียนขนส่งเลย แต่ออเดอร์อาจารย์ไม่มีค้างเคลียร์ทุกวันไม่มีค้างแน่นอนถ้าจะค้างที่ขนส่งในพื้นที่เราต้องตามขนส่งในพื้นที่ ผมเป็นผู้พาเยอะออกไปช่วยคน นั่นหมายความว่าต้องมีคนเดือดร้อนคำถามคือความอยากของผมผิดยังไง เราช่วยคนทำไมมีคนเดือดร้อนอาจารย์งง สรุปไปช่วยหรือไปทำลายเขาเนี่ย อาจารย์เบียร์พรุ่งนี้ไปทำบุญวันเกิดกับผมไหมครับ ไปทำบุญวันเกิดอะไร ทนายพัฒน์ ทำบุญวัน ทนายพัฒน์วันเกิดใคร เดี๋ยวทนายพัฒน์เดี๋ยวโดนกูด่าเดี๋ยวก่อนทำบุญวันเกิดเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ทำบุญไม่ได้แต่มาชวนกูไปทำบุญวันเกิดทำไมมีเป่าเค้กไหม เฮ้ยทนายพัฒน์ช่วงนี้ทนายพัฒน์ได้ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ป่ะเรื่องพระป่ะได้เชิญใครมาออกรายการบ้างหรือเปล่า
我没有。
ไม่ใช่หมายถึงว่ารายการของทนายพัฒน์เองอ่ะมีได้จัดเอาใครมาพูดเรื่องพระป่ะ เพราะว่าปกติเห็นมีกระแสอะไรแบบนี้ทนายพัฒน์จะจัด อ๋อไม่ได้เชิญแขกรับเชิญ ทำไมล่ะเห็นปกติตั้งประเด็นเรื่องพวกนี้ตลอดทำไมรอบนี้ไม่พูด หรือว่ากลัวทนายท่านใดจะแบบมาด่าหรือเปล่าว่าทำไมออกมาพูดเรื่องพระด่าเรื่องพระซ้ำเติมเรื่องพระ ไม่มีใช่ไหม คนว่าหิวแสงอ๋อ ยังสนใจกับคำพูดพวกนี้เหรอทนายพัฒน์นะอยู่มาจนป่านนี้แล้วนะฮะยังสนใจกับคำว่าคนด่าว่าหิวแสงอีกเหรอ อ๋อโดนตั้งแต่เรื่องงานศพก็ไม่มีอีกเลยเหรอทัวร์ลงเรื่องงานศพทีเดียวหายเลยใช่ไหม <laughs> กูชอบมากเลยครั้งนั้นนี่ครั้งนั้นทนายพัฒน์โดนทัวร์ลงแทนกูกูชอบมากกูสะใจสุดๆเลย แต่ไม่ใช่กูไม่โดนนะกูก็โดน แต่ทนายพจน์โดนทนายพัฒน์โดนหนักกว่ากูไงกูชอบมากครั้งนั้นกูมีความสุขสุดๆ โดนซะบ้างก็ดีเหมือนกัน อะไรอ่ะรายการอะไร
อันนี้ไลฟ์ขายของเขาขายของ
ไอ้ทัศน์ไปแขกรับเชิญเหรอ
อะไรครับไม่รู้ว่าช่องใคร
แล้วมันแต่งอะไร
ไม่ใช่ช่องพี่แท็กเองครับ
อ๋อมันแต่งอะไรของมันเนี่ยขายของเองเหรอ
ครับ
อ๋อ ถ้ามันแต่งเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผมไม่รู้
อ๋อขายเครื่องสำอางหรือเปล่า
น่าจะใช่
อ๋อ เจ๊หงอีกแล้ว อ๋อแต่งตัวเป็นเจ๊หง
อ๋อ
ใช่ไหม ก็ถ้ามันพูดเรื่องเจ๊หงก็แสดงว่าแต่งตัวเป็นเจ๊หง สันดาน พรุ่งนี้อาจารย์มีไปออกรายการ PPTV ตอน 10 โมงอัดเทปเรื่องพระนี่แหละ รายการเลยนะ
Off the Record
Off the Record ไม่ได้ไปหรอกทนายพัฒน์ ไปเถอะ ชอบนะ เห็นช่องหนึ่ง ยังครับเขาท้าอาจารย์ครับไม่รู้ว่าใครอ่ะ ใครท้ากูกูไม่รู้อ่ะ เขาอาจารย์รู้จักเจ๊หงกูไม่รู้จักเจ๊หงหรอกวันนี้เด็กนักศึกษาราชภัฏกาญจนบุรีมันถามกูกูก็นั่งคุยอยู่ตั้งนานอะไรใคร คือเจ๊หง กูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละเนี่ยกูก็เลยสนใจเจ๊หงขึ้นมาเลย แล้วเขาก็เริ่มหาข้อมูลให้กูดูเจ๊หงคือใคร กูก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าอ๋อนี่คืออีจี้คือเจ๊หง สูง2 เมตรเนี่ยเขาบอกกูมาเนี่ยอย่าเลยครับเวลาไปทำประโยชน์ดีกว่าเรื่องอะไรอีกอะ ช่วงนี้ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมาคุยกับอาจารย์เหรอครับไม่มีแล้ว กลัวกูด่า พอเวลามันมาขึ้นนะกูเพราะอะไรมันหดหายหมด มันจะกล้ามาไหมล่ะ ตอนอาจารย์แพ็คหมูอาจารย์แพ็คถุงเย็นด้วยไหมครับ ไม่ต้องแพ็คเพราะอาจารย์ทอด แล้ว แต่นี่กูไม่รู้จักกูไม่ด่าเพราะถ้ากูด่าเดี๋ยวมันให้ พระเจ้าคุณปอ แบกรับ โอ้ยกูฟังแล้ว